สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาเพื่อนๆมาปลูกแคคตัสกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าการปลูกแคคตัสนั้นเราจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะคะ มาดูกันนะคะ วันนี้ได้แคคตัสอะไรมานะคะเอาเริ่มต้นตรงไหนก่อนมาดูที่ดินก่อนค่ะ ดินของเรานะคะเป็นดินสำเร็จรูปในการปลูกแคคตัสนะคะ ถุงนี้ 40 บาทค่ะ อันนี้ซื้อมาเพื่อขายโดยตรงเลยนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ขายเอามาปลูกต้นไม้ก่อนนะคะ เพราะว่าได้แคคตัสมาทั้งหมด10 กว่าต้นนะคะ มาดูอุปกรณ์ต่างๆนะคะ อุปกรณ์นี้นะคะก็เป็นอุปกรณ์ในการปลูกนะคะ แต่ไม่ได้ใช้หรอกค่ะ ใช้ช้อนอันนี้อันเดียวเท่านั้นนะคะ ตลอดการปลูกเลยนะคะ ไม่รู้จะเอามาโชว์ทำไมนะคะ อันนี้คือกระถางขนาด 2 นิ้วนะคะ แล้วก็ขอโชว์กระถาง 4 นิ้วด้วย แต่ใช้เพียงแต่กระถาง 2 นิ้วเท่านั้นนะคะ ค่ะมาดูน้องแคคตัสเราได้อะไรมานะคะ แคคตัสต้นนี้ก็คือแทนน้องมิกกี้เมาส์ค่ะ น้องมิกกี้เมาส์ก็จะมีลักษณะเป็นแคคตัสที่น่ารักเป็นที่นิยมเหมือนกันนะคะ มีหูสองหูแบบนี้นะคะ ก็เลยว่ามิกกี้เมาส์นะคะ แต่บางต้นนะคะก็ไม่มีหูนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะมีหูเติบโตขึ้นมาเองค่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ มีหลายอันเลยทีเดียว ก็จะเป็นอันเล็กๆตะมุตะมิตามสไตล์ของแคคตัสน้อยนะคะ มาดูกันนะคะแกะถุงก่อนนะคะ ถุงมันเหนียวเหลือเกินนะคะ แกะไม่ได้ตัดเลยค่ะ หากรรไกรมาค่ะ หากรรไกรมาตัด อันนี้นะคะเป็นแคคตัสที่เป็นดินปลูกแคคตัสที่ผสมสมุนไพรนะคะ ก็คือไม่มีสารเคมีเลยนะคะ เราสามารถใช้มือในการปลูกเลยไม่ต้องสวมถุงมือก็ได้นะคะ ตัดไปค่ะ ตัดให้ขาดนะคะ ถุงนี่ไม่รู้จะกันกระแทกอะไรนักหนานะคะ เหนียวเหลือเกินนะคะ ฉีกไม่ได้เลยนะคะ ต้องตัดนะคะ เคลียร์พื้นที่นิดนึงค่ะ เตรียมดินเลยนะคะ เทลงมาค่ะ เทลงมาค่ะ จวดเลยค่ะ จวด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  เทลงมาค่ะ เทลงมาค่ะ เรียบร้อยนะคะ อุ้ย ที่เห็นขาวๆนะคะ ไม่ใช่อะไรนะคะ คือเพอร์ไลท์นะคะ ซึ่งเป็นส่วนผสมสำคัญนะคะ ที่ทำให้ดินร่วนซุยนะคะ เพราะแคคตัสไม่ชอบความชื้นนะคะ ในดินนี้นะคะ ก็จะผสมไปด้วยหินภูเขาไฟด้วยนะคะ มีส่วนผสมเยอะแยะมากมายเลย ก่อนที่เราจะปลูกนะคะ เราจะต้องรองกระถางด้วย ถ่าน หรือว่ารองกระถางด้วยขุยมะพร้าวสับนะคะทำเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็รองก้นกระถาง จะทำให้มีการระบายน้ำได้ดีนะคะขอตัวไปหยิบเอา ขุยมะพร้าวที่เตรียมไว้ก่อนนะคะ แต่เตรียมไว้ไกลไปนิดนึงนะคะ ใช้เวลาเดินทางไปหยิบ เดี๋ยวก็มาค่ะ เดี๋ยวก็มาค่ะรอสักครู่ค่ะ ได้มาแล้วค่ะ ขุยมะพร้าวนะคะ ชิ้นนี้ถือว่าเล็กแล้วนะคะ แต่เจ้ากระถางแคคตัสมันเล็กมากกว่านะคะ เราก็จะต้องทำการฉีกอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฉีกเล็กๆเล็กๆทุกอย่างก็จะเล็กไปหมดนะคะ ปลูกแคคตัสก็จะสไตล์แบบนี้นะคะ เป็นมินิมอลไปหมดเลยนะคะ ได้แบบนี้แล้ว ระหว่างที่อัดคลิปนี้อยู่ก็มีสายเข้านะคะไม่รู้จะโทรกันมาทำไมนะคะมาต่อกันเลยนะคะตักดินค่ะตักดินแค่ครึ่งกระถางก็พอหรือว่า3/4ก็ได้นะคะกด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 นะคะให้ดินมีความรู้สึกว่าแน่นๆเลยนะคะเพราะว่าเวลาเราปลูกนะคะอย่าให้ต้นไม้ของเราโยกนะคะถ้าหากต้นไม้โยกรากเขาก็จะเดินไม่ดีนะคะ พยายาม หาเลือกมาวาง เสร็จแล้วเป็นยังไงสวยไหมสวยไหมลองเทสดู วางแล้วนะคะรู้สึกว่าจมเกินไปต้องเติมดินอีกนิดนึง เติมเข้าไปค่ะเติมดินอีกนิดนึงนะคะให้สูงขึ้นมาหน่อยนึงเพราะเวลาเราเติมน้ำนะคะน้ำจะได้ไม่ขังมากเกินไป ได้ละได้ทีละเติมดินค่ะ เติมดินเข้าไปนะคะอย่าลืมนะคะต้องทำให้แน่นๆด้วยนะคะหลังจากเติมดินเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะต้องทำการกดต่อนะคะกดลงไปกดลงไปค่ะ กดลงไป ให้น้องแน่นๆเลยนะคะให้น้องขยับตัวไม่ได้เลยค่ะ กดแน่นๆนะคะ การปลูกแคคตัสเราก็ไม่ต้องเอาใจใส่มากหรอกค่ะไม่ต้องรดน้ำบ่อยๆนะคะประมาณสัปดาห์หนึ่งรดครั้งหนึ่งหรือสัปดาห์หนึ่ง2ครั้งนะคะหน้าฝนเราก็จะรดแค่ สัปดาห์ละครั้งนะคะเราก็ดูแห้งๆนะคะไม่ต้องเอาน้องไปตากฝนนะคะเดี๋ยวน้องจะเน่าตายหมดนะคะ ตอนนี้เขาก็จะต้นเล็กๆนะคะถ้าเราดูเขาทุกวันก็จะเหมือนเขาไม่โตนะคะนานๆมาดูทีหนึ่งก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงของ ต้นไม้ของเรานะคะ แคคตัสเป็นต้นไม้ที่ตายยากนะคะถ้าเราไม่ดูแลนะคะถ้ารู้สึกว่าน้องเฉาๆนะคะไม่ต้องรดน้ำเลยทิ้งไว้เลยนะคะ แล้วน้องเขาก็จะมีชีวิตรอดนะคะถ้าเติมน้ำบ่อยๆเห็นตุ่มๆนี้ไหมคะตุ่มๆนี้ก็คือน้องกำลังจะแตกหน่อใหม่นะคะเรียกว่าหน่อนะคะก็คือจะมีหูสองหูเหมือนพี่ๆของเขานั่นเองค่ะ ทำกระถางต่อไปนะคะฉีกฉีกฉีกเหมือนเดิมค่ะฉีกขุยมะพร้าวเหมือนเดิมรองก้นกระถางค่ะรองก้นกระถาง ดินนะคะดินถุงแค่นี้นะคะทำได้เป็น10กว่ากระถางเกือบ20กระถางเลยทีเดียวนะคะกดกดกดเหมือนเดิมค่ะทำดินให้แน่นทำดินให้แน่นเดี๋ยวเราจะสาธิตสัก2ต้นก็พอนะคะ กดกดกดให้แน่น ปลูกเลยค่ะ เลือกมาปลูกเลยค่ะ กดลงไปนะคะกดลงไปให้แน่นนะคะแหมการปลูกต้นไม้มันก็ต้องใช้ความใจเย็นด้วยนะคะมือเบานะคะเพราะว่ารากกระทบกระเทือนหรือต้นไม้หักก็จะไม่สวยได้นะคะหรือว่าทำให้ต้นไม้ตายได้นะคะปลูกต้นอะไรก็ช่างนะคะต้องใส่ใจนะคะทำมือเบาๆนะคะนุ่มนวลกับเขาหน่อยนะคะโดยเฉพาะการปลูกต้นไม้ที่มีรากแล้วนะคะเราต้องถนอมรากของเขาให้ดีๆนะคะแล้วก็การปลูกนะคะดินปลูกเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะเราต้องเลือกประเภทของดินให้เหมาะกับต้นไม้ของเราด้วยนะคะอย่างเช่นแคคตัสนี่เขาชอบดินโปร่งๆนะคะส่วนผสมของดินก็จะมีความโปร่งนะคะเห็นไหมคะเราก็จะได้แคคตัส2ต้นนี้น่ารักตะมุตะมินะคะเอาไว้เชยชมค่ะ ดูอีกทีนะคะสวยไหมคะ น่ารักจังเลย นี่ขอให้ทุกคนนะคะนำความรู้ไปใช้ประโยชน์นะคะ ในการปลูกแคคตัสนะคะ หวังว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้มากที่สุดนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ